แม่ค้าในเขตเทศบาลเมืองพระนครศรีอยุธยานำกระทงวางขายริมถนนค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นกระทงจากวัสดุธรรมชาติอย่างกระทงใบตอง ราคาเริ่มต้นที่ 80 บาท ส่วนเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาจัดงานลอยกระทงกรุงเก่า 4 มุมเมือง ในพื้นที่โบราณสถาน และริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยขอความร่วมมือผู้ค้างดจำหน่ายประทัดพลุและดอกไม้ไฟเพื่อความปลอดภัย
ขายแต่กระทงดอกไม้ไฟไม่ค่อยขาย
อ๋อแล้วตอนนี้วันนี้
ไม่ขาย
ทำไมอะทำไม
<laughs> กลัวตำรวจจับ
มันดีไหมป้าถ้าเขาไม่ให้ขายอย่างเงี้ยมันปลอดภัยยังไงครับ
ก็ปลอดภัยอะนะ มันอันตรายอะ
ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับเปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมและการใช้จ่ายผู้บริโภคในช่วงวันลอยกระทงนะครับพบว่าส่วนใหญ่ 50.7% ครับยังคงวางแผนไปลอยกระทงและทำกิจกรรมอื่นร่วมด้วยเช่นทานอาหารนอกบ้านเที่ยวชมสถานที่จัดงานไปซื้อของหรือว่าทำบุญครับโดยกระทงที่ซื้อส่วนใหญ่จะเน้นที่ย่อยสลายง่ายครับ
และคาดการณ์ว่าจะมีมูลค่าการใช้จ่ายสูงถึง 1,355 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.5 จากปีก่อนนะคะ คิดเป็นมูลค่าสูงสุดในรอบ 9 ปี นับตั้งแต่ปี 2559 ที่มีมูลค่ากว่า 9,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,449 บาท จากปี 2566 ที่จะอยู่ที่ 2,075 บาทถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์และมองว่าแม้เศรษฐกิจไทยจะมีสัญญาณฟื้นตัว แต่ก็ยังไม่โดดเด่นค่ะ
พร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยในมูลค่าที่สูงขึ้น เพราะว่าเขาเห็นว่าราคาข้าวของเนี่ยน่าจะมีราคาสูงขึ้นตามค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับ และยังมีความรู้สึกว่าการจับจ่ายใช้สอยเป็นปริมาณชิ้นเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว แต่เตรียมวงเงินไว้ มากกว่าเดิม เพราะว่าคิดว่าของจะแพงขึ้นนะครับ พอในขณะนี้ที่เรามาดูหน้างานณขณะนี้ ค่ำคืนวันลอยกระทงตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นข้อมูลข่าวสารว่า สินค้าที่ผูกพันกับเทศกาลลอยกระทง ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะครับ ใบตอง ตลอดจนสินค้าต่างๆเนี่ยราคาไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นมาก